อย่างป้ายนี้คืออะไรคะเนี่ย คอยโนยาเน่ Promotion for Love นะคะนะ อันนี้คือ Price Campaign ประมาณว่าอยู่ในช่วงลดราคาละค่ะนะ ก็ยังโฆษณาไปนะคะนะ Character Band นะคะนะ ก็คือเหมือนกับเข็มกลัดที่เอามาติดอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีป้ายมาติดเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าลองรอบ 100 เยนนะคะ 25 บาทเลยละค่ะ ดูเหมือนว่าตุ๊กตาตรงนี้ก็จะถ่ายได้แล้วนะคะนะ
ぬいぐるみ。
มุยกุรุมิ เป็นตุ๊กตานุ่นนะคะนะ
ふわふわ。
ฟัวฟัว นุ่มนิ่ม
抱きしめる。
จาคิชิเมรุ เอามากอดค่ะ
あげる。
อาเกรุ มอบให้นะคะนะ ต่อมาค่ะ นับว่าเป็นตุ๊กตาปุยนุ่นหมดเลยนะคะนะ นี่คือเป็นเครนเกมค่ะ อันนี้ก็นับว่าเป็นตุ๊กตาค่ะ ซูชิก้อนนี้นะคะนะ
フィギュア。
ฟิเกีย ฟิกเกอร์
集める。
อาซึเมรุ ใช้เพื่อสะสม
オタク。
โอตาคุ ก็คือ geek นั่นนะคะนะ ใช่ค่ะ โอตาคุ คำนั้นล่ะค่ะ ที่เราหมายถึงโอตะ หรือว่าหมายถึง คนที่ชอบอ่านการ์ตูนแบบนี้ค่ะ ส่วน geek เนี่ยเป็นคำศัพท์ของชาวต่างชาตินะคะ ที่หมายถึงคนที่คลั่งไคล้ในสิ่งนั้นๆ แบบเป็นการเฉพาะนะคะ อย่าง
趣味。
ชื่อมี งานอดิเรกค่ะ คิตาเกอร์ 20 กับกันฮัสึไบเจียว ก็คือเล่ม 20 ออกแล้วล่ะค่ะนะ อันนี้อะไรคะนะ โปจิเดอะล็อกเหรอคะ โปจิเดอะล็อกรู้สึกว่ามีไม่ถึง 20 เล่มไม่ใช่เหรอคะ
風船。
ฟุเซ ลูกโป่งค่ะ
クラマス。
ฟูรามัสพองนะคะนะ
割る。
วารุ แตกค่ะ
パン。
พาง เสียงแตกนะคะนะ เมดเมโลดี้เปิด 10 โมง แล้วก็ปิด 5 ทุ่มนะคะนะ นี่ถ้าเป็นการทำงานก็คือทำงาน 13 ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ อย่าไปลองโทรนะคะ ไม่รู้ว่าเบอร์จริงหรือเปล่านะคะเนี่ย ใช่ Rainbow Menu มีเมนูใหม่ของทางร้านเข้ามานะคะนะ อันนี้ก็ของใหม่แล้วค่ะนะ รองรับภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาเกาหลีนะคะ แล้วเบอร์โทรศัพท์เนี่ยไม่ได้คิดไปเองนะคะ เบอร์เดียวกันเลยค่ะ เจ้าของร้านเดียวกันเหรอคะ ร้านคาราโอเกะกับร้านเมดคาเฟ่เนี่ยค่ะนะ น่าจะเบอร์เดียวกันเลยล่ะค่ะ Rescue Mission อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์หนังนะคะ เคยถ่ายไปแล้วค่ะ มีหนังใหม่เรื่องไหนเข้าไหมคะ Space Commander Kaneda คุง เป็นชื่อคนนะคะนะ ฉายวันที่ 7 เมษายนนะคะนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลยนะคะเนี่ย Under a Pink Sky No Sora no Shitate อย่างที่เราได้เรียนไปก่อนหน้านี้นะคะนะ ก็คือเขาจะใช้คำว่า no ขั้นขั้นขั้นแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะนะ เขาเขียนต่อกันก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่เพื่อต้องการให้ความหมายชัดเจนนะคะ ก็เลยใช้โนช่วยนะคะนะ แบบนี้จะเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ เวลาอ่านด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เหตุผลที่เขาใช้โนโนขั้น เพราะว่าคำว่า under ในที่นี้นะคะนะ มันเป็นลักษณะว่ากริยาวิเศษนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าเป็นการบ่งบอกตำแหน่งอะค่ะ preposition ประมาณนั้นนะคะนะ ส่วนโซล่านี่ก็คือเป็นคำนามเลยนะคะนะ ส่วนชิเตะก็คืออยู่ข้างใต้นะคะ ก็เหมือนคำว่า under นั่นแหละค่ะ พอใส่โนเข้ามาก็เลยทำให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นการเขียนกลุ่มคำนามขึ้นมานะคะนะ